สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้องเหลิมเช่นเคย วันนี้น้องเหลิมจะมาร่วมศึกษาในเรื่องของ ลูกเดือยนะครับผมเป็นธัญพืชนะครับผมในตระกูลเดียวกับข้าวนะครับผม เป็นพืช พื้นเมืองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมในประเทศไทยถือเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับเพาะปลูกนะครับผมในละแวกแถวภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมเป็นพืชที่มีตระกูลเขาเรียกว่ากลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับผมมีเส้นใยอาหารสูง มีลักษณะต้นของลำต้นของเขาจะคล้ายกับข้าวโพดนะครับผมลักษณะเม็ดจะมีสีขาวๆนะครับกลมๆลีๆนะครับผมรสชาติก็จะออกมันๆเล็กน้อยนะครับลูกเดือยมีทั้งกินได้และก็กินไม่ได้ชนิดที่กินได้นั้นจะมีเปลือกผลอ่อนซึ่งเรียกว่าเดือยกินปลูกไว้เพื่อ เขาเรียกว่าใช้ทำเป็นอาหารและยานะครับผมลูกเดือยนะครับจัดเป็นธัญพืชที่มีคุณค่าทางอาหารสูง อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุนะครับที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับผมจะมีพวกวิตามิน A วิตามิน B1 B2 วิตามิน E และแคลเซียมนะครับผมแล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับผมโดยเฉพาะวิตามิน B เนี่ยจะมีปริมาณที่สูงมากๆนะครับผมนอกจากยังจะเป็นกรด อะมิโนนะครับผม แล้วก็หลายชนิดที่เขาเรียกว่าสูงกว่าความต้องการของมาตรฐานขององค์กรอนามัยโลกนะครับผม มีกรดกลูตามีน ลิวซิก อานาลีนโปลีนวาลีนนะครับผม ฟีนิอาลาลีนนะครับผม ไฮโซนิวซิกนะครับผมอาร์จินีนเป็นต้นพวกนี้นะครับผมก็ มาบอกคร่าวๆนะครับผมถ้าพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับผม นี่ก็คือได้ความรู้มาพอ คร่าวๆนะครับผมแล้วก็ยังมีกรดเขาเรียกว่ากรดเขาเรียกว่าไขมันจำเป็นที่ไม่อิ่มตัวด้วยนะครับผมก็จะมีพวกกรดนิโลเลอินะครับผมกรดโอเลอินะครับผมแล้วก็ กรดไขมันชนิดที่อิ่มตัวนะครับผมก็จะ กรด ปามิติกแล้วก็สเตริกนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดูสรรพคุณของ ลูกเดือยนะครับมีทั้งหมด30 ข้อนะครับผม สรรพคุณของลูกเดือยนะครับผม1ช่วย เป็นอาหารบำรุงร่างกายบำรุงกำลังเหมาะกับผู้ป่วยในช่วงพักฟื้นเด็กและผู้สูงวัยนะครับ2ใช้เป็นยาอายุวัฒนะ3ช่วยบำรุงสมอง4ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับ5ช่วยแก้อาการอ่อนเพลียเมื่อยล้า 6 ช่วยลดคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด 7 ช่วยปกป้อง โรคเบาหวานนะครับผม 8 ช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็งลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะครับผม 9 ช่วยยับยั้งการเกิดเนื้องอกนะครับผม 10 ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานั่นเองนะครับผม 11 ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงปกป้องโรคกระดูกพรุนนะครับผม 12 ช่วยแก้ร้อนใน 13 ช่วยแก้อาการคลื่นไส้อาเจียน 14 ช่วยบำรุงเลือดลม เขาเรียกว่าให้กับสตรีที่เขา เรียกว่าอะไรสตรีมีครรภ์ที่แบบว่าหลังคลอดบุตรนะครับผมประมาณนี้นะครับผม17 15นะครับผมขออภัย15 ช่วยลด การเกิดกระนะครับผม16 ช่วยบำรุงปอดม้ามนะครับผม17 ช่วยในการย่อยอาหารและบำรุงกระเพาะอาหารนะครับผม18 ช่วยอาการ ท้องร่วงท้องเสียนะครับผม19 ช่วยในการขับปัสสาวะ 20 ช่วยบำรุงมดลูก 21 นะครับผม เนี่ยเขาเรียกว่าเหนี่ยวนำให้มีการตกไข่นะครับผมประมาณนี้ 22 นะครับผมแก้อาการสตรีตกขาวมากกว่าปกติ 23 ช่วยบำรุงไต 24 ป้องกันโรคเหน็บชา 25 ช่วยป้องกันการเกิดโรคเกาต์ 26 แก้อาการปวดข้อ 27 ช่วยต้านการอักเสบ 28 ช่วยรักษาหูดนะครับผม 29 ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราหรือยีสต์นะครับผม 30 นะครับผม รากของลูกเดือยนะครับนำมาทำเป็นยาชงรับประทานนะครับ ขับเขาเรียกว่าพยาธิในเด็กได้ด้วยนะครับผมประโยชน์ของลูกเดือยนะครับผมก็จะ มาบอกคร่าวๆนะครับผม ประโยชน์ของลูกเดือยก็จะมีแบบช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสนะครับผมช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยบำรุง เส้นผมในการเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม 4 นะครับเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ที่เป็นเขาเรียกว่าทำให้ผิวหนังที่มันดีขึ้นนะครับหล่อเลี้ยงนะครับผมให้มันดีขึ้นนะครับผม 5 นะครับนำมาใช้ทำอาหารได้ทั้งคาวและหวานโดยเฉพาะอาหารประเภทที่มีแป้งและน้ำเป็นส่วนผสมนะครับผม 6 ก็จะมี การนำมาแปรรูปเป็นลูกเดือยอบกรอบลูกเดือยเปียกแล้วก็เต้าทึงน้ำลูกเดือยนะครับผมหรือว่าเอาไปต้มแบบ เป็นเขาเรียกว่า ถั่ว5สีก็ได้นะครับผมสำหรับผู้ที่ทานมังสวิรัติหรือว่าทานเจนะครับผมก็ทานถั่ว5สีก็จะมีประโยชน์นะครับผมก็หนึ่งในนั้นก็จะมีลูกเดือยด้วยนะครับผมสรรพคุณก็จะเยอะแยะมากมายวันนี้ก็มาบอกคร่าวๆนะครับผมก็ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับลองไปทำทานดูทำง่ายมากนะครับผมเอาแช่น้ำนะครับผมไว้คืนนึงแล้วก็มาต้มนะครับผมก็ได้แล้วนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ